สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐไทยกันเสนนะคะ มาจากร้านกล้วยหนึบยายยอดค่ะ สินค้าที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นสินค้าแปรรูปจากกล้วยน้ำว้าออร์แกนิกนะคะ จากสวนของเราเองเลยค่ะ กล้วยอบหนึบยายยอดเป็นผลิตภัณฑ์โฮมเมด โดยกล้วยที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์มะลิอ่องออร์แกนิก คัดเกรดจากสวนของเราเอง และสวนของชาวเกษตรกรในท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นกล้วยอบหนึบ ด้วยผ่านกระบวนการอบด้วยตู้อบลมร้อนพลังงานที่ต่ำนะคะ นานถึง สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงเลยนะคะ ขั้นตอนในการผลิตสดใหม่สะอาดจากตู้อบของเราเลยค่ะ จึงทำให้กล้วยอบของเรานะคะ รสชาติดีเนื้อนุ่มไม่แห้งเกินไปหวานธรรมชาติ สามารถเก็บกล้วยอบได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook Shoppee และ TikTok ชื่อร้านว่าร้านขนมกล้วยยายยอดบานาน่าสแน็คค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ